บ่อเรานี่อุดมสมบูรณ์เฮ้ย
อุ้ยพี่ข้างหลังพี่นะเพียบเลยนะไอ้สวิงอันใหญ่น่ะโอ้โห
พี่จะต้องทำอะไร สวัสดีครับผมนนท์ไม่ได้เปื่อยครับโอ้โห พอพอเดี๋ยวพังนะครับ โอ้โห วันนี้นะครับผมอากาศเดเดเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะครับพี่นนท์มี ความคิดที่ว่าเฮ้ยเราอยากจะมาช้อนหาพวกปลาเข็มนะอ่าปลาเข็มเนี่ยมันก็เป็นปลาอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นปลาของไทยแล้วก็มันค่อนข้างที่จะน่าเลี้ยงนะครับแล้วก็น่ารักเลี้ยงง่ายด้วยนะครับมองซ้ายมองขวาเห็นคูนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวพี่นนท์คิดว่าขอเตรียมตัว ลงคูไปหาปลาเข็มก่อนดีกว่านะครับผม โอ้โห อ้าวโอ้โหสตาร์ทไงเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยก้นเปียกอ่ะ ฝนตกอ่ะก้นเปียก โอ้ ตรงนี้สตาร์ทยากด้วยเอ้าเฮ้ยท่อจะหลุด
อืม
เฮ้ย เฮ้ยท่อจะหลุดครับพี่น้อง อ่ะไม่เป็นไรทิ้งไว้นี่แหละคือท่อจะหลุดตอนแรกว่าจะซ่อมเปลี่ยนเลยซื้อคันใหม่ เอาจริงๆอะปลาเข็มเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อก่อนเขาเลี้ยงเอาไว้กัดกันนะ เออพี่นนท์ก็เพิ่งรู้นะครับว่าปลาเข็มเนี่ยเขามีเอาไว้กัดกันด้วยเลี้ยงสวยงามด้วยและที่สำคัญเนี่ยมันสมัยนี้มันก็มีการพัฒนาสายพันธุ์เป็นพวกปลาเข็มเผือกด้วยนะครับคูเก่าเลยที่ตอนนั้นเอ้ยตอนนั้นเรามาหาอะไรวะ ลูกออส ใช่ไหมพี่กิ่ง เรามาหา
ลูกออสกบยักษ์
ลูกออสกบยักษ์จะเริ่มจากอะไรดีล่ะเดี๋ยวพี่นนท์ขออุปกรณ์ใหม่แล้วกันนี่อันนี้ซื้อมาใหม่จากข้างทางนะครับ อ้าว ลืมคิดแล้วปลาเข็มมันใส่ตะข้องได้เหรอ เออ ปลาเข็มจะใส่ตะข้องเอ้ยไม่เป็นไรเผื่อได้ปลาช่อปลาช่อนะเราอาจจะยังไม่ลงน้ำนะครับผมยังไม่ลงน้ำเราอาจจะฟาดตรงนี้ไปก่อนนะครับมาอันนี้มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะ
จริงเหรอ
ปิดท่อ
อืม
ใช้แบบว่าถุงพลาสติกแล้วก็เป็นยางรถนะครับปิดท่อเพื่อที่แบบเอ้ยระบายน้ำไปแค่ข้างเดียวไม่ให้มันไปไปไวนะเพราะฉะนั้นเราอยากให้มันไปไวก็ต้องชัก ดีไหมเขาจะด่าชาวบ้าน
อุ้ย
อุ้ยปลาซิวนะครับ ปลาซิวเฮ้ยจริงๆเราไปปล่อยที่ท้องด้วยนะครับเนี่ย
อืม
ในปลาซิวท้องด้วยนะครับ จริงๆพวกนี้เดี๋ยวเราเก็บไปปล่อยที่นาเราได้นะ มันจะได้ออกลูกออกหลานที่คูหน้าเราอะไรประมาณนี้เนาะ อ่า ไปก่อนแน่เดี๋ยวเราจะลองตรงนี้มั่ง นะครับ
อืม
ดูซิว่า ทางต้นน้ำหัวหัวเนี่ยมันจะมีไหม เฮ้ย ยังไงก็มีนะ ไม่มีว่ะนี่ทางนี้มั่ง
ครั้งที่แล้วเราได้ปลาช่อนหรือ
ใช่เราปลาช่อนตัวเล็กโอ้โหตอนนี้ตัวเท่านี้แล้วนะเอออยู่ที่โน่นนะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกปลาซิวอะมั้งเนี่ย จริงๆจริงๆจิ๋วๆจริงจะบอกว่าจริงๆปลาซิวเนี่ยมันสามารถเอาไปเลี้ยงเป็นปลาตู้ได้นะครับอีกสักสองทีแกเขิน เฮ้ยปลาเข็มปลาเข็มปลาเข็ม นี่ตัวเล็กอ่ะเดี๋ยวพี่นนท์ว่าเราคงจะต้องย้ายหม่องกันดีกว่า ย้ายแหล่งอันนี้มันเป็นตามข้างทางนะแล้วเดี๋ยวพี่นนท์ว่าจะไป ที่นาพี่นนท์ดีกว่าไป ย้าย เจอไหมเนี่ยปลาเข็มเนี่ย กลับมาอยู่ที่นาแล้วนะครับโอ้โหเห็นไหมเมื่อคืนฝนตกอย่างที่บอกอะน้ำขึ้นเต็มเลย จะสามารถตักได้ก็น่าจะเป็นคูหน้านะอันนี้พี่นนท์ก็จะเรียกว่าคูหน้าเพราะมันอยู่ด้านหน้าแล้วมันจะมีคูหลังอีก
อืม
แล้วมันก็จะมีคูน้อยอ่ะสระมรกตอ่ะใครจำได้ไหมสระสระมรกตมาจากคลิปอะไรใครจำได้ลองคอมเมนต์กันมานะครับตรงนู้นเนี่ยที่เราเอาเจ้าพวกพะโล้มาเดินเล่นนะครับผม
อืม
ต้องค่อยๆลงเพราะว่า
เดี๋ยวปลาตื่น
อืมเดี๋ยวปลาตื่น โอ้ โหน้ำข้างล่างโคตรเย็นน่ะ โอ้ย
ปลาหายหมดแล้ว
มาหมดแล้ว โอ้ โหจะเจอให้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ นี่ขย่งอ่ะเนี่ย
อืม
ขย่งแล้วก็โคนประมาณหัวเข่าอ่ะ เฮ้ย เห็นมีกระโดดอะไรวะอะไรวะอะไรวะ ชอบนะพี่นนท์ชอบชอบปลาซิวมาก เพราะว่า หนึ่งพอเรามันมีเยอะๆแล้วอ่ะเราเอามาทำเป็นอาหารได้อันนี้ปลาอะไรไม่รู้ เฮ้ยเหมือนลูกปลาฉลาดเลย เนี่ยไม่รู้ว่ากล้องนู้นจะเห็นหรือเปล่า เหมือนลูกปลาฉลาดเลยเออโดด
เข้าปลาไง
มีลอดลอดใต้แล้วครับ เฮ้ยมีมีมี
ตัวอะไรพี่
ขอขอสวิงแดงหน่อย เอ้ยออกไปแล้วออกไปแล้วหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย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  เอาเอานี่ก็จะหลุด โอ้ย เกือบเกือบนี่เมื่อกี้มันอยู่กันเป็นฝูงเลย
อืม
เออโอ้สวิงมันหลุดไอ้นี่ได้ สวิงมันห่างเอ้ยมันมันห่างเออ
มันห่าง
สวิงมันห่างไปแล้วหัวมันฟุบแล้วมันออกไปได้นะครับต้องมีสวิงอันนี้ไว้ด้วย อุ้ยได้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 อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้วอือหือรอบนี้สามตัวเอ้ยอันนั้นใช่ไหมไม่ไม่ใช่อุ้ยโดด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  โอ้โหครับพี่น้องทั้งหลาย สามตัว อันนี้อันนี้กี่ตัวนะตอนแรก
สอง
ตอนแรกสองตัวอ้าวทำไมเหลือหนึ่งล่ะ
อ้าว
มาเดี๋ยวลุยไปเลยเดี๋ยวตักตั้งแต่นี้ยาวไปเลยดีไหม
ดี
นี่ บ่อเรานี่อุดมสมบูรณ์เฮ้ย
อุ้ยพี่ข้างหลังพี่นะเพียบเลยนะไอ้สวิงอันใหญ่นะโอ้โห
พี่จะต้องทำอะไรพี่ต้องทำยังไงเดี๋ยว
พี่ตักสิ
พี่ต้องทำยังไง
ว้า
ว้าว
ว
โอ้โห
อะไรอะ
อยู่นี่เอง เฮ้ยมีปลาตะเพียนด้วยอ่ะ อันนี้มันเป็นกระชังปลาดุกที่พี่นนท์เลี้ยง แล้วก็เมื่อกี้โยนอาหารไปแล้วอาหารมันมาแพ้ข้างๆไง
อืม
ปลามันมาต่อกันเต็มฟุกดูดิเก่งอ่ะคือเก่งอ่ะ นะคนไม่เก่งทำไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้นะฮะ เลาะไปเลย ขึ้นมาไม่ใช่ว่าปิงเต็มหลังเลยนะครับ ยังไงก็ได้บอกเลยตรงนี้เพียบ ยังไงก็ได้
กระโดดหลบเลยอะ
เฮ้ยมีปลาเข็มด้วย มีปลาเข็มด้วยนานๆมีปลาเข็มด้วยอ่า มาแล้ว ดูโอ้โหเฮ้ย
ขาวเลย
โอ้ยโอ้ยเลื่อนเลื่อนเลื่อน
โอ้ย
เลื่อนเฮ้ยอะไรโดด
ปลาเข็มโดด
จริงป่ะ เออปลาเข็มโดด โอ้ย มีทั้งปลาเข็มปลาซิวมันอะไรโอ้เต็มอ่ะเดี๋ยวใส่นี่ไปก่อน โอ้
นู่นพี่นนท์อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
ไหน
ตรงในสวิง
ไหนสวิงใช่เหรอเอ้ยใช่เออเออว่ะ <laughs> นี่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  โอ้โห เฮ้ย ปลาซิวเยอะนะเนี่ย จริงๆเราก็อยากได้ที่สวิงที่มันแบบถี่ๆนะแต่ถ้าถี่ๆอย่างเงี้ยบางครั้งอ่ะมันต้านน้ำไง
อืม
มันต้านน้ำมันไม่ทันอะไรประมาณนี้ไอ้เนี่ยก็ตักได้ไวแต่ปลาเล็กๆจะรอดแล้วก็หัวก็จะติดนะครับ นี่
โอ้โหติดเต็มเลยหัว
เออหัวติดเต็มเลย แกะก่อนโอ้ยช่วยแกะปลาจริงๆเราวันหลังมาจัดตู้เลี้ยงปลาซิวกันไหม ปลาซิวในเมืองไทยเนี่ยมีเยอะมากมันจะมีปลาซิวอ้าวปลาซิวข้างขวานปลาซิวควายปลาซิวโอ้โหเยอะแยะเลย
อุ้ย
มันเป็นปลาบินเลย เนี่ย โคตรเท่ ในใส่ไว้เฉยๆนะเดี๋ยวดูแล้วก็น่าจะปล่อยนี่นี่แกะเหมือนปลากินอ่ะ คือเกล็ดเกิดถลอกเหงือกเหงือกแบบ เราได้ปลาเข็มกันมาด้วย เฮ้ย <laughs> กระโดด
โดด
ปลาปลาพวกนี้มันชอบกระโดดนะ
โดดเข็ม
ปลาทรงปลาซิวปลาเข็มเนี่ยเดี๋ยวพี่นนท์ว่าน่าจะเอาขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าไหม เอ๊ะเดี๋ยวมันจะกระโดดเข้าสู่ช่วงโฆษณาสักครู่เดียวนะครับผมแน่วันนี้พี่นนท์มีเต่าญี่ปุ่นมาจำหน่ายแล้วนะครับเต่าญี่ปุ่นน้อยๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัตว์
อืม
exotic นะครับที่เริ่มเลี้ยงนะครับอ่าสำหรับเอามาเริ่มเลี้ยงนะตัวนี้นะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพร้อมส่งทั่วประเทศโอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับโอ้โหใครต้องการนะครับมาเลยครับสั่งได้เลยที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านหน้านี้นะครับผมจะส่งทั่วประเทศนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันน้องเต่ารออยู่นะจ๊ะ ไหนๆก็เปียกแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองให้บอกพี่นนท์มันจะมีลูกปลาอะไรไหม เผื่อจะได้ลูกมันจะมีแบบเฮ้ยลูกปลาคาร์ฟอะไรอย่างงี้หรือเปล่าหรือลูกปลาสวายเผือกอะไรอย่างงี้เปล่านะ แต่อยู่ๆบ่อมันใหญ่เงี้ยลงไปจ้วงไม่ได้หรอกเดี๋ยวพี่นนท์จะเนียน ลองลงไปข้างล่างแล้วก็ทำตัวให้เหมือนปลาที่สุดนะครับแล้วก็เอาอาหารโรยสวิงอยู่ข้างล่างแล้วก็ เอ้ยมันต้องได้ยังไงมันต้องได้โอ้โหเดี๋ยวดูก่อน ยังไงก็ได้ส่วนมากปลานิลจะเยอะนะฮะของของพี่นนท์เนี่ยเพราะว่า ปล่อยพ่อแม่ไว้เยอะและลูกมันก็จะแบบว่าพ่อแม่ก็ จะแพร่ขยายพันธุ์เองนี่คือเป็นลูกธรรมชาตินะไม่ได้เอามาปล่อยนะ เป็นลูกที่เกิดจากในบ่อเลยนะครับ นี่ปลานิลปลานิลก็เป็นปลาที่สวยนะว่าไปเลี้ยงเนี่ยในตัวเล็กๆเนี่ย
ออกลูกเป็นอะไรพี่
เอาลูกเป็นไข่
เหรอ
ใช่ไอ้พวกนี้ฮะพอเวลามัน ออกลูกเนี่ยมันจับคู่กันและ จำไม่ได้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียอมไข่
อืม
แล้วฟักในปาก
อืม
ฟักในปากแล้วก็ปล่อยไปแล้วพอเวลามันเริ่มโตพ่อแม่มันก็คายลูกพวกนี้ก็จะออกมาหากินเองนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดู ปลาเข็มกันดีกว่านะครับว่าเราได้กันมากี่ตัวครับผม ได้ปลาเข็มมาทั้งหมดสิบตัวครับผมอ่าและที่เหลือก็จะเป็นพวกโอ้โหกระโดดปลากระดีตะกระดี เราจะไม่ปล่อยในบ่อเรานะครับเดี๋ยวพวกปลาซิวนะครับพี่นนท์จะปล่อยแล้วกัน แต่ก็ปล่อยในบ่อพี่นนท์นี่แหละเอาไว้ในนี้นะครับเดี๋ยวจะปล่อยแบบเบาๆอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่ากระดี่อะไรนะครับ ที่เขาไปทำปลาเกลือกระดี่จุดมั้งมันมีจุดก็เรียกกระดี่จุด แต่ถ้ามันจะมีอันนึงเป็นกระดี่นางฟ้า ก็จะเป็นสีฟ้าฟ้าเขียวๆที่ตามจตุจักรมีขายแล้วก็จะมีกระดี่นางนะครับกระดี่นางก็อยู่แถวตามนาแหละแต่ตอนนี้แถวบ้านพี่นนท์ไม่ได้เห็นมานานแล้วกระดี่นาง โอ้ยชักช้า เอ้ย ไป ไปแพร่พันธุ์ออกลูกออกหลานแล้วกันนะครับผมมาเรามาเข้าเรื่อง ปลาเข็มกันแล้วดีกว่านะครับปลาเข็มอันเนี้ยมันเป็นปลาเข็มเผือกนะครับอันนี้พี่นนท์เอามาแสดงให้มันดูแบบว่าเอ้ยดูสนุกสนานจริงๆอันเนี้ยพี่นนท์ซื้อมาจากจตุจักรเพราะมันเป็นปลาเข็มเผือกเพราะถ้าเราไม่ได้บอกว่าซื้อมาจากจตุจักรเดี๋ยวก็จะดราม่าเอ้ยมันไม่มีหรอกปลาเข็มเผือกตามท้องไร่ท้องนาอันเนี้ยเป็นปลาเข็มเผือกจากที่เขาถูกการเพาะพันธุ์นะครับซึ่งมันจะสวยกว่าปลาเข็มปกตินะครับแต่จริงๆอ่ะมีไหมมีนะครับปลาเข็มบ้านเราเนี่ยส่วนมาก จะเป็นสีน้ำตาลเขาจะเรียกว่าปลากระดี่หม้อเอ้ยไม่ใช่เขาจะเรียกว่าปลาเข็มหม้อแหมเมื่อกี้จับปลากระดี่เรียกปลากระดี่เลยนะครับ ปลาเข็มของไทยเขาจะเรียกปลากระดี่หม้อเฮ้ย ปลาเข็มไทยเขาก็เรียกว่าปลาเข็มหม้อนะครับโอ้ลวนลวนนะครับวันนี้ลวนอ่าที่เขาเรียกว่าปลาเข็มหม้อเนี่ย เพราะอะไรเขาเวลาเลี้ยงเขามาเลี้ยงใส่หม้อเขาก็เรียกว่าปลาเข็มหม้อไอ้ที่แหลมๆไม่ใช่ปากบนนะส่วนมากปลาที่แหลมๆพวกปลากระทงกระทงล่มกระทงแทงของพวกปลาทะเลเนี่ย ปากบนมันจะยาวและแหลมนะครับเดี๋ยวให้พี่กิ่งขึ้นอินเสิร์ตให้ว่าปลากระทงล่มกระทงแทงเป็นยังไงอันนั้นตัวใหญ่นะตัวหนึ่งจะเป็นร้อยเป็นร้อยโลเป็นตันก็มีนะครับปากแหลมมากเวลาเขาตกปลานักตกปลาชอบมากมันแข็งแรงมันวิ่งปุ๊บกระโดด แทงนู่นแทงนี่แทงแทงคนตายเลยนะครับสำหรับปลาเข็มเนี่ยไอ้ที่ปากยาวๆเนี่ยมันไม่ใช่ปากบนนะครับถ้าสังเกตดีๆถ้าจับน้องมาดูหรือว่าเราส่องตามตู้ปลาเนี่ยปากล่างจะยาวปากบนจะเล็กแล้วเวลาเขากินอาหารเนี่ย ปากล่างเนี่ยขยับไม่ได้นะ ปากล่างมันเหมือนเป็นกระดูกเป็นกระดูกอ่อนของเขาแหละตรงเลยยาวเวลาเขากินอาหารเขาจะใช้ปากบนเนี่ยรูปากอย่างนี้เนี่ยเวลากินก็แวบ แวบแวบแวบอย่างนี้ตามตามธรรมชาติเนี่ยปลาเข็มจะกินพวกแมลงตัวเล็กๆมดยุงหรือ เศษก็คือแมลงอะเล็กมากอยู่ตาม ผิวน้ำที่แบบบินบินมามาล่อไฟเอาไฟมาเปิดล่อแมลงลงมาตกในน้ำตายก็ไปไล่กินอะไรประมาณนี้แล้วก็เกิดมันมีแมลงมียุงที่เกาะตามผักบุ้งที่สูงกับน้ำไม่เยอะ เขาชอบกระโดดเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาเข้าไปอยู่ในสถานที่เลี้ยงเนี่ย จะต้อง สูงอย่างนี้ หรือไม่ถ้าเป็นตู้เตี้ยๆต้องปิดฝานะครับเพื่อการกระโดดปลาที่สามารถเลี้ยงรวมกันกับปลาเข็มได้เนี่ยเอาจริงก็ต้องเป็นปลาที่แบบว่าเป็นปลากินพืชแล้วก็ไม่ดุปลาเข็มเนี่ยมันไม่ค่อยทำร้ายใครหรอกเพราะปากมันเล็กนิดเดียวกินเฉพาะแมลงนะครับใช้อาหารแบบอาหารปลาเม็ดเล็กสำหรับปลาจิ๋วที่เลี้ยงตามตู้แม่น้ำอันนั้นกินกินเหมือนกันนะครับพอเทปั๊บปลาก็จะวิ่งไปกินบอกเลยว่าส่วนมากตามธรรมชาติเนี่ยอยู่กันเป็นฝูงเลยนะครับจับเป็นฝูงเป็นเป็นหลักสิบตัวเลยนะครับตัวผู้เป็นจ่าฝูงด้วยนะอ่าตัวผู้นะครับคีบก้นนะครับคีบก้นคีบทวารจะเป็นแข็งๆแหลมๆตรงมาถ้าตัวเมียมันจะเป็นมันบานนะครับอย่างนี้ทรงตัวเมียก็จะป้อมป้อมป้อมกว่าตัวผู้นะครับการผสมพันธุ์ครั้งหนึ่งเนี่ย ปลาเข็มสามารถออกลูก ได้ถึงหลักสิบตัวนะแต่ก็ไม่เกินสามสิบตัวอาจจะถ้าแม่เล็กๆอาจจะสักสิบกว่าตัวหรือว่ายี่สิบกว่าตัวแต่ก็ไม่เกินสามสิบตัวพวกนี้นะครับบอกเลยว่าออกลูกเป็นตัวแต่ถ้าอยู่ในสถานที่เลี้ยงนะครับ ถ้าเราอยากจะได้ลูกหรือให้เราเห็นให้ตัวนี้ตัวเมียท้องแล้วอะไรประมาณนี้นะเราต้องแบบแยกนะครับให้ไปอยู่ตัวเดียวเลยถ้าเราไม่ทำสถานที่หลบซ่อนไว้นะครับ ปลาเข็มออกลูกมาจะกินลูกตัวเองนะครับ เห็นไหมทำไมต้องแยกถ้าเราไม่แยกเนี่ยออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอีแม่ยังเหนื่อยอยู่ยังไม่ทันอะไรเลยตัวอื่นมากินลูกหมดเลยหลังจากผสมพันธุ์เสร็จเนี่ยเขาจะท้องประมาณยี่สิบแปดนะครับถึงสามสิบวันเอาง่ายๆเดือนนึงนะผสมพันธุ์เดือนนึงถึงจะออกลูกอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าในเมืองไทยนะ ที่เราอยากจะหาปลาเข็มเจอก็จะเป็นแหล่งน้ำคูน้ำที่เป็นน้ำนิ่งๆนะครับน้ำนิ่งๆอย่างของพี่นนท์เนี่ยที่ไปช้อนเนี่ยก็คือเป็นคูตามคูทางด้านหน้าปลาเข็มมีหลายสี ครับปลาเข็มทองนะครับปลาเข็มเผือกก็ขาวเงินทองอ่ะประมาณนี้มันมีหลายสีนะครับพี่นนท์เคยเห็นพวกปลาเข็มเจ้าพระยา
เห็นเงิน อืม ตัวใหญ่
ตัวใหญ่แล้วก็มีเขี้ยวด้วยแล้วก็เห็นเขาบอกว่าเวลากินก็ใส่เกลืออร่อยนะแต่เขาบอกว่ามันจะเหม็นเขียวนะครับเนี่ยตัวยาวประมาณนี้เลย
อืม
เกือบฟุตแล้วก็ว่ายอยู่กันเป็นฝูงเมื่อก่อนพี่นนท์เคยตกได้แต่เวลาตกไม่ได้ตกแบบเกี่ยวปากนะเพราะว่าปากเขาเล็กมากใช้แบบพวกเบ็ดระแวงสามอันอ่ะโยนเบ็ดระแวงผ่านตัวแล้วก็กระตุกปักมันก็ติดข้างตัวมาไงเออใช้แบบ ใช้เกี่ยวอะเกี่ยวปุ๊บขึ้นมาโอ้โหได้มาหลายตัวเหมือนกันแล้วก็ปลาตะที่ตระกูลใกล้เคียงกับพวกปลาเข็มก็ยังมีเยอะแยะนะครับพวกปลาจิ้มฟันจระเข้ ชื่อแปลกไหมไอตัวเนี้ยพี่นนท์อยากเลี้ยงมากถ้ามีโอกาสจะเลี้ยงเมื่อก่อนเห็นจตุจักรมีขายแม่น้ำเจ้าพระยาเขื่อนเจ้าพระยามีแต่เดี๋ยวนี้มันเกือบจะสูญพันธุ์แล้วเพราะว่า มันจะลอยเฉยๆเหมือนกิ่งไม้อะลอยเฉยๆแล้วก็ถูกจับเอาไปกินถูกจับเอาไปเลี้ยงกันเยอะแยะเลยนะครับที่ว่าจิ้มฟันจระเข้มันเล็กเหมือนไม้จิ้มฟันแต่ปากมันเหมือนจระเข้ แต่มันก็งอนๆเหมือนม้าน้ำนะครับบอกไม่ถูกเดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตให้แล้วก็สิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งนะครับปลาเข็มอ่ะมันเป็นปลาที่ใช้ออกซิเจนน้อย นะครับตามจตุจักรเห็นไหมไม่ได้ใส่ออกซิเจนเลยนะก็ไม่เป็นไรเพราะอาจจะเกี่ยวกับรอยข้างบนหรือเปล่าหรือว่าเขาแลกเปลี่ยนอากาศได้โดยที่แบบใช้ฮุบเหมือนปลากัดเงี้ยปลากัดก็ไม่ได้ใช้ออกซิเจนผ่านเหงือกนะเอาละ ก็เดี๋ยวพี่นนท์ว่าจะเอาปลาเข็มกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราตัดภาพกลับไปที่บ้านก่อนเพราะว่าตอนนี้พี่นนท์ก็เปียกๆแล้วเริ่มหนาวนะครับอาจจะไปจัดตู้ยังไม่รู้นะว่าจะจัดตู้อะไรหรือว่าจะใส่ตู้นี้ไว้อะไรประมาณนี้ถ้าออกลูกเนี่ยโอ้โหโคตรเจ๋งเลย ตอนที่อยู่ที่นานะครับน้ำมันก็ดูขุ่นๆอันนี้ก็ใช้อันเก่าแหละแต่ก็ตู้ก็อาจจะยังล้างไม่ค่อยสะอาดแต่ก็คือใช้น้ำใสๆใหม่ๆจริงๆมีฝาปิดมันก็ดีนะครับบางครั้งเห็นอย่างเงี้ยปลากระโดดออกไม่ได้นะแต่ยังมีศัตรูอยู่อีกหนึ่งชนิดนะครับที่ทำร้ายปลาเข็มได้นั่นก็คือ
ปลาฉลาม
ปิ๊กพี่ฟอย
กบ
ตัวสำคัญคือจิ้งจก
อืม
เออจิ้งจกจิ้งจกนี่ยังกินปลากัดได้เลยนะ เออจิ้งจกกินปลากัดได้อันนี้บางครั้งในปลาเข็มปลาเข็มมันลอยผิวน้ำอยู่แล้วอ่าใส่โอ้ยสบายแล้วโดดไม่ได้พอมาดูเอ้าหาย เรียบร้อยครับจิ้งจกลงไปจ่ออยู่เงี้ยปลาถ้าแจ๊กจกกินไปเลยนี่ที่เขาเรียกว่าจิ้งจกนะมันชอบจก
อ๋อ เขาชื่อว่าอย่างนี้ใช่ไหม
เออชื่อมันมาอย่างนี้นะฮะจิ้งจกนะครับหอยสวยงามเนี่ยก็เลี้ยงปนกับพวกปลาเล็กๆไม่ค่อยได้นะครับเห็นหอยเดินเชื่องช้านะของพี่นนท์เนี่ยโดนไปไม่รู้กี่ตัวแล้วโดนตะปบนะครับน้ำอันนี้มันก็เป็นน้ำที่มาจากที่นานะยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ใช้มือแล้วกันนะครับมีได้ปลากิมมาเลี้ยงเท่ๆด้วย ถึง เอาจริงตัวผู้ตัวเมียยังไม่ได้ดูเลยนะว่ามีกี่ตัวนะครับ แล้วก็มันท้องยังไงก็ไม่รู้นะ เลี้ยงอ่างบัวเลี้ยงได้อย่างที่บอกนะครับแต่ก็อย่าใช้ อย่าอย่าแบบใช้น้ำปิ่มๆอะไรประมาณนี้ กระโดดออกได้หนึ่งสองอาจจะแบบว่า ฝนตกฝนตกอะไรประมาณเนี้ย ก็จะล้นออกได้นะครับเฮ้ยจริงก็เลี้ยงได้เนี่ยมันดูก็ดูแบบพอใส่ไปก็ดูไม่ได้เยอะแออัดมากมายนะครับ บอกเลยปลาเข็มเลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายถ้าระดับความยากง่ายนะครับใครเลี้ยงปลาทองรอดปลาเข็มก็เลี้ยงรอดนะครับ เพราะว่าออกซิเจนเอาจริงไม่ต้องใส่เลยใส่ได้ไหมใส่ได้ ใส่ได้เพื่อที่จะตีอากาศให้น้ำเนี่ยมันมีออกซิเจนและน้ำมันจะขุ่นช้าไม่ใช่ขุ่นช้ามันจะเน่าช้านะครับถ่ายตู้ข้างบนพอดีก็จะมี เนี่ยตัวนี้แต่ก็ตัวใหญ่แล้วนะ เนี่ยอันนี้กินอาหารเม็ดนะครับแล้วก็จะมีปลา ต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะครับก็เดี๋ยวยังไงคลิปหน้านะครับอยากให้พี่นนท์ ไปเดินจตุจักรซื้อปลาซื้ออะไรต่ออะไรมาตอนหลังๆเริ่มอินกับปลาเห็นไหมดูข้างหลังเนี่ยปลาเริ่มเยอะแล้วนู่นนู่นนี่นี่นี่ปลาฉลามด้วยนะโอ้เลี้ยงปลาฉลามนะครับสุดยอดเลยนี่ปลา black ghost ปลาเทวดาโอ้ยเยอะแยะมากมายนะครับโอเคน่าจะประมาณนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะไปติดตาม แฟนเพจนะครับ Thai Exotic ไอ จี Tictok ทุกช่องทางนะครับกดติดตามกดกระดิ่งด้วยแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายได้ปลาเข็มมาสิบตัว